ตัวใหญ่เลย
นี่ยังกินไม่หมดอีกเหรอ กินรอบสองเหรอ
ใช่ก็คือแบบ
เอเลอร์
เขาจะชอบเต้นแบบ เป็นจังหวะที่ใครก็หาเต้นตามไม่ได้
กินหมดยัง หมดยัง หมดยังแล้ว มีคนบอกว่าจะเข้าไปติดตามเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
โอเค เอาละเอาละ
มีคนเข้ามาแซวแล้วนะว่าตัวกาวดวงขอบคุณนะคะ อะไรติดปากเขาอยู่ปะ
ไม่ใช่
ตัวอ้วนตุบเลย
ก็พี่ธีก็อ้วนๆอย่างเงี้ยนะตอนเด็กอ่ะ
โอ้แล้วเมื่อ2-3 วันก่อนเราเห็นคลิปที่ลูกสาวเป้ยปานวาดอ่ะเขาชั่งน้ำหนักแล้วเขาก็แบบว่า
เออเด็กๆสมัยนี้เขาห่วงสวยเร็วเนาะ
อีกหน่อยหนูจะเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยน้องพีไม่ทำอย่างนี้หนูจะเป่ามือใช่ไหม
จะได้ต่อสู้กับผู้ชาย
เป่ามือก็ยืนเป่า
Fighting
เฉยๆลูก
พี่ปูประคองคอด้วย
ประคองอยู่โอ้โหก็มี
เห็นนะ
แหละเธอก็เรียก
ทัวร์ลง ทัวร์ลงเลย
อุ้ย
คนนี้ไอวาพ่อจำได้
ฉันไม่จับคอทีพีเธอไม่โตมาขนาดนี้หรอกนะ
โอ๊ยปวดขา
เอาจริงถามว่าเวลามีคนมาช่วยเลี้ยงอะดีไหมดี แต่หลายอย่างเราก็ต้องปล่อย ให้คนที่ช่วยเลี้ยงเนี่ยเขาจินตนาการ คือถ้าเราไปจ๊ะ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 ทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวเขาไม่มา
ไม่กิน
ถ้าถามว่าเรามีแอบเศร้าร้องไห้ไหมมี
ไม่กินหรอกนะโถ เก่งจะตาย นี่ขาแข็งแล้วนะ นี่เป็นไง
ขาแข็ง
พี่เขาทำ
จะจับลูกเรายืนแล้วนะ
ฮะ
นี่ลูกขาแข็ง
ขาแข็ง
นี่ดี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 
อันนี้ไง
ดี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 
พรุ่งนี้จะไปเที่ยวแล้วนะลูกนะ
เป็นลูกตึก
มีใครทำให้หลาน อยากไปทะเลยัง
ตึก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 
พี่พี่อยู่ไหน
ตึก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 
น้องพีค่ะ
เขาบอก